สวัสดีครับนักลงทุนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปสถานการณ์ setindex และการวางกลยุทธ์ของหุ้นกลุ่มที่มี volume เข้าผิดปกติครับประจำวันศุกร์ที่ 25 มกราคมครับกับผมอาจารย์จิมจินนาสินส่งเจ้าของ Fanpage เล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคและเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ efin school ครับเช่นเคยครับในค่ำคืนของวันพฤหัสนะครับหรือเทปของวันศุกร์นะครับเราจะมากันดึกสักนิดนึงนะครับนะเพราะว่าผมติดว่ายน้ำนะครับก็วันนี้ก็หัวฟูมาเช่นเดิมนะครับก็รีบกลับมาทำไลฟ์นะครับนะให้กับทุกคนนะครับนะ Fanpage ของเรานะครับที่มี ติดตามกันมาตลอดนะครับขอบคุณจริงๆนะครับนะอ่ะโอเคครับในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็ต้องถือว่า SET Index นะครับในการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับมีเหมือนจะทำท่าทำทางขึ้นไปได้ไกลเหมือนกันนะสุดท้ายก็มีแรงขายลงมาแล้วก็มีบางช่วงจังหวะเนี่ยติดเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับนะสุดท้ายก็ปิดบวกไปเล็กน้อยนะครับก็ถือเป็นการพักฐานระยะสั้นนะครับนะ ใน time frame เล็กๆเนี่ยอยู่ใน phase ของการพักฐานนะครับนะเตรียมที่จะขึ้นต่อนะครับในคลื่นชุดที่5นะครับนะ time frame เล็กนะครับประมาณ30นาทีนะครับนะก็เป็นปกติครับนะขึ้นมาแรงๆก็ต้องมีการพักฐานบ้างนะครับนะเตรียมที่จะขึ้นต่อในรอบถัดไปนะครับคราวนี้ นักลงทุนครับเดี๋ยวเราจะต้องมาดูนะครับว่าแนวไหนที่ห้ามหลุดจริงๆก็เหมือนเมื่อวานเราก็พูดไปแล้วนะครับว่าแนวที่ห้ามหลุดก็คือเท่าไหร่นะประมาณ 1,600 น่าจะเป็นแนวที่ทำให้ sentiment นะครับเสียหายแล้วก็เป็นแนวที่อาจจะถูกคาดหวังว่าน่าจะลงมาทดสอบด้วยเพราะว่า time frame month เองนะครับนะ 1,600 นะเคยหลุดไปนะครับแล้วรอบนี้มันจะกลายเป็นแนวต้านนะแต่ในระหว่างนั้นนะครับนะคุณอาจจะขึ้นเลยได้แต่ว่าสิ้นเดือนในแถวใกล้ๆสิ้นมกราเนี่ยให้ระวังแนว 1,600 เอาไว้ให้ดีนะครับเป็นที่หมายตาว่าอาจจะลงมาทดสอบได้แล้วก็ไม่ควรจะหลุดด้วยนะครับจริงๆจริงๆแล้วโดยหลักของภาพขาลงเนี่ยมันจะต้องหลุดนะแต่ถ้ามันไม่หลุดก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับนะก็มีโอกาสจะเกิด technical rebound ขึ้นได้ต่อนะครับนะก็สั้นใส่ใจแนวแรก 1,600 จุดเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ 1575 นะครับ คือแนว the last คือทำให้ สิ้นสุด technical rebound เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเกณฑ์ขายไม่ได้เกี่ยวกับ 1,600 หรือ 1575 นะครับเกณฑ์ขายก็จะมาเป็นบอกวันต่อวันว่าขายเมื่อไหร่อะไรยังไงเงื่อนไขการขายก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับบางทีขายราคาเปิดเลยบางทีขายราคาปิดนะครับก็ขึ้นอยู่กับวิเคราะห์หน้างานผมจะไม่มีการบอกล่วงหน้านะครับนะบอกล่วงหน้าเป็นนานๆแล้วก็บอกแค่วันต่อวันพอนะเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยนะก็ ในการที่เรา แจกหนังสือนะครับเล่มที่33แล้วนะครับนะก็คนที่สอบถาม IRPC มาในเทปของวันก่อนหน้านะครับก็ได้แก่คุณบงการครับนะจากอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผมนะขึ้นเหนือกันบ้างนะครับนะทางภาคเหนือไม่ค่อยมีนะครับเชียงใหม่นี่เหมือนจะไม่เคยได้เลยนะเชียงใหม่จริงๆคนฟังเชียงใหม่ก็เยอะนะแต่ไม่เคยจับได้คนเชียงใหม่เลยแต่คราวนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับถ้าคุณได้หนังสือของผมนะครับที่ผมให้นะครับแล้วด้านบังเอิญว่าคุณมีอยู่แล้วนะครับคุณบอกผมได้เลยว่าคุณมีแล้วคุณจะขอเปลี่ยนเล่มในผมยินดีนะครับนะทำให้ได้นะครับนะไม่จำเป็น นั่นคุณเล่นเกมเหอะนะครับนะขอให้คุณได้นะครับถ้าคุณมีแล้วผมเปลี่ยนเล่มให้คุณทันทีไม่ต้องกังวลนะครับนะอ่ะก็เรายังอยู่ในหนังสือที่ชื่อว่าศาสตร์แห่งหุ้นเติบโตของเบนจามินเกรแฮมนะครับนะเสียงผมอาจจะรู้สึกเหมือนสำลักน้ำมานิดหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับเหมือนมีอะไรในจมูกนิดหนึ่งนะครับนะ เพิ่งกลับจากว่ายน้ำมาเนาะ โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะไปต่อเนื้อหากันเลยนะสำหรับในเช้าวันพฤหัสนะครับที่ผ่านมานะครับนะก็ผมได้โพสต์ไปตอน 9:29 น.นะครับการโพสต์ตอน 9:29 น.นั้นแปลว่าผมจะไม่ทราบว่าตลาดจะเล่นฝั่งเขียวหรือว่าฝั่งแดงอะไรยังไงนะครับโพสต์ไปที่ Fanpage ของเล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคและโพสต์ไว้ที่ Official Line @systemtrade เพียงแค่2ที่นี้เท่านั้นนะครับนะก็บอกว่าวันพฤหัสครับปิดปกติอยู่ที่ 1625 ปิดดีอยู่ที่ 1645 และปิดแย่อยู่ที่ 1605 วันนี้เป็นการมองขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเลข 1625 เป็นตัวเลขที่ราคาปิดสูงกว่าราคาปิดของวันก่อนหน้าถือเป็นการมองขึ้นทิศทางขึ้นวันนี้ก็ถูกต้องครับนะแล้วก็ แนวปิดดีก็ไม่ได้นะครับแนวรับแนวต้านก็ทะลุมาอะไรหมดเลยนะครับปิดแย่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันงั้นพูดง่ายๆคือวันนี้ได้ในเรื่องของทิศทางอย่างเดียวนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะก็แสดงว่าโมเมนตัมมีการเปลี่ยนออกเล็กน้อยนะครับนะถ้าโมเมนตัมมันเหมือนเดิมมันจะได้แนวเป๊ะๆๆตลอดนะครับนะตามที่ทุกคนติดตามคอลัมน์นี้มานานจะเห็นนะครับนะ คราวนี้ตอนนี้ profit เราก็อยู่ที่ 18 จุดนะเราให้เข้ารอบล่าสุดที่ 1,602 ก็บอกเงื่อนไขง่ายๆครับเขียวเมื่อไหร่ก็ซื้อที่ราคานั้นแล้วก็ได้ราคาตรงนี้เลยนะครับนะก็บวกขึ้นมา volume ก็ช่วงนี้ขึ้นมาถือว่าเทรดได้ค่อนข้างดีนะครับเกิน 50,000 ล้านมา 2 วันแล้วนะก็ถือว่าเป็น volume ที่อยู่ในเกณฑ์ดีแหละนะครับแปลว่าเทคนิค rebound รอบนี้ก็น่าสนใจคราวนี้สิ่งที่เราต้องไปดูคือผู้เล่นแต่ละผู้เล่นว่าตอนนี้เขามีพฤติกรรมอย่างไรกันบ้างไปดูกันสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นยังไงเนาะ สำหรับผู้เล่นนะครับแต่ละผู้เล่นนะครับนะก็ฝั่งซ้ายมือนะครับนะเหมือนเป็นหุ้นนะครับหุ้นทุกตัวในตลาดนะครับแทนด้วยเซ็ต1ตัวแล้วฝั่งขวามือเป็นตัว future นะครับนะน่าสนใจคือ future ครับนะสภาวะที่อึมครึมคือทุกปาร์ตี้นะครับขาดทุนหมดเลยนะครับด้วยเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับนะโดยในเฉลี่ยอย่างเงี้ยนะถ้าคุณมีมุมมองว่าในรอบเฉลี่ยระยะเวลาเท่านี้ครับนะทุกคนขาดทุนหมดนะครับนะแต่สภาวะนี้อยู่ไม่นานครับเดี๋ยวมันจะเบรกออกทันทีนะครับประเด็นอยู่นี้ครับนะเข้าใกล้ต้นทุนกองทุนแล้วนะวันนี้เหมือนกองทุนจะเข้ามา long ในปริมาณมากถือว่าใช้ได้นะครับแต่เห็นต่างชาตินะเข้ามา short นะผมเข้าใจอย่างเลยว่าทำไมต่างชาติถึง short นะครับเพราะว่าวันนี้สถานการณ์ตลาดมันดูไม่ค่อยดีนะครับอึมครึมต่างชาติก็คงเดาว่ากองทุนน่าจะทุบแล้วแหละกองทุนเนี่ยถึงต้นทุนตัวเองทีไรเนี่ยทุบทุกทีนะครับต่างชาติก็คงคิดว่าอีหลอมนี้คงเอาอีกแล้วนะครับนะก็เลย อย่างที่ผมบอกถ้าคุณเห็นตลาดไม่ค่อยดีต่างชาติจะ short แล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดตลาดยังเขียวเขียวขึ้นไปเรื่อยนะครับ ต่างชาติจะรีบกลับรีบมา cover short ฝั่งตัวเองนะครับแล้วถ้าเกิดตรงนี้มุมมองของต่างชาติกลับมาเป็นฝั่ง long เมื่อไหร่ปุ๊บนะครับกองทุนมองขึ้นต่างชาติมองขึ้นทิ้งให้รายย่อยรายเดียวมองลงรอบนี้ครับเซ็ตอาจจะ rebound ได้แรงแล้วก็ rebound ได้ไกลนะครับไปรอดูแล้วกันว่าต่างชาติจะเปลี่ยนสีหรือยังตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนสีครับต่างชาติยังคงมองลงเหมือนเดิมรายย่อยมองลงเหมือนเดิมแล้วก็กองทุนมองขึ้นเหมือนเดิมนะสามผู้เล่นยังคงเหมือนเดิมนะครับนะ ในฝั่งของหุ้นบ้างครับตอนนี้ก็กลับขึ้นมายืนเหนือต้นทุนของกองทุนแล้วนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีนะครับนะกองทุนก็ทุบเองขายเองแล้วก็เจ๊งเองนะครับที่ผ่านมานะครับที่ผมชี้ดูตลอดนะครับทุกยอดนะครับนะทุกยอดนะครับกองทุนเป็นคน action ทั้งสิ้นนะครับนะงั้นนี่ก็เช่นเดียวกันครับนะก็รอบนี้คุณทุบลงมาจนเองขาดทุนนะครับนะก็ action เองขาดทุนเองนะครับเล่นจริงเจ็บจริงนะครับนะก็ไม่ได้ใช้ stand in อะไรทั้งสิ้นนะครับคนถือกองทุนก็ซวยไปนะครับเพราะว่า ถึงขั้นว่าใครที่เข้าซื้อกองทุนเมื่อตอนปี 2018 อ่ะ คุณขาดทุนกันทั่วหน้านะครับนะเพราะว่านี่แหละพฤติกรรมของกองทุนนะครับที่เล่นแบบไม่ได้สนใจอะไรนะครับของผู้ถือกองทุนนะครับเอาไม่รู้เอามันเอาอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับนะก็ทำเป็นภาพขาลงว่าทุเรศทุเรศนะครับนะก็เรียกว่าเราแย่มาตลอดนะครับทุกครั้งที่เกิดภาพขาลงขึ้นมานะครับนะกองทุนเนี่ยไม่อยากถอยไปไกลแล้วเดี๋ยวด่ายาวเปลี่ยนกลับมาที่เดิมแล้วกันนะก็เป็นกองทุนซะตลอดเลยนะครับนะทั้งที่ผมชี้มาตลอดนั้นคุณติดตามคอลัมน์ผมมาเกิน1ปีนะคุณเห็นผมชี้พอยต์เห็นตลอดคุณก็เริ่มเชื่อแล้วก็ <laughs> เริ่มเชื่อแล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมครับนะเมื่อก่อนผมก็ถูกด่าว่าไปว่ากองทุนเขาทำไมอะไรนะครับนะ ถ้าคุณติดตามทุกวันวันคุณจะรู้ว่า Market Maker ตัวจริงของบ้านเราคือกองทุนนะครับนะเอานี้อันนี้เป็นแนวมโนนะเส้นสีฟ้าเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดมีการพักตัวรอบเนี้ยนะครับไม่ควรจะหลุดแนวนี้แหละก็คือ1585 1585 แล้วก็อีกอันนึงคือ1575ที่สิ้นสุดที่ใน rebound เนาะแต่ว่า1575เนี่ยมันถูกคำนวณด้วย indicator นะครับนะแต่ว่า1585นี่คือใช้หลักของตัวแนวรับแนวต้านในอดีตนะตำแหน่งนี้เนาะโอเคนะ มีที่มาที่ไปเนาะ อ่ะ ก็ ขึ้นต่อเนื่องก็ดีถ้าจะพักก็ไม่ควรจะหลุดแนวนี้นะครับนะ 1,600 สั้นๆดู 1,600 อย่าหลุดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลาย time frame เนี่ยมีมุมมองตรงกันว่าอยู่ที่ 1,600 นะครับแล้วก็ใน time frame ใหญ่ที่เป็น time frame มันซะด้วยนะครับนะเอาละทุกคนครับนี่คือภาพของ set index นะครับแบบ4 time frame เนาะในระหว่างสัปดาห์เราดูแค่2 time frame ก็คือก็พอคือ day 120 นาทีนะครับนะ ใน time frame day เองก็ ขึ้นต่อเนื่องนะครับนะแนวต้านอยู่ที่บริเวณ1 1 1630นะครับแล้วก็1670นะครับที่ให้ไว้นะครับนะก็ใช้วิธี Fibo projection นะครับนะไม่ต้องตีแล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อย ผมก็ยังไม่ได้คาดหวังมากว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนก็เลยไม่ได้ตีอะไรนะครับนะแต่ก็เราวัดให้ดูแล้วว่ามาที่1630 1670นะครับนะ ใน120นาทีมันมีแสดงให้เราเห็นแล้วนะครับ วันนี้เสียงผมอาจจะอู้อี้อู้อี้สักนิดหนึ่งนะครับทนฟังหน่อยนะมันสึกผมมันขึ้นมาจากน้ำแล้วเหมือนมันยังไงนี่อยู่นะ <coughs> นะครับ1630อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็1670นะทะลุตรงนี้ขึ้นไปอีกทีนะครับนะยกไปทีละกรอบครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้เอาทีละกรอบตรงนี้ก่อนนะครับนะ <coughs> อ่ะสั้นๆห้ามหลุดเท่าไหร่ล่ะทุกคนก็มี 1,600 ตรงนี้แหละนะครับนะมันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะ1610 1,600 นะ 1,600 เนี่ยเป็นตัวบอกว่าแม่ไม่ควรจะหลุดลงมาเลยเพราะว่าขั้นบันไดเนี่ยถ้าคุณจำกันได้เนี่ยผมยกกรอบมาก็หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับจนกระทั่งยกมาถึงกรอบเลเวลตรงนี้เนาะนะครับนะ เราเอาแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นใน4 time frame ครับไปเขียนให้อยู่ในรูปแบบ2มิติเนาะ <coughs> อ่ะนี่ราคาปัจจุบัน 1620 นะครับนะแนวยิกเลยนะครับนะเส้นเต็มไปหมดเลยนะ 1,600 ครับนะต่ำกว่านี้ sentiment เสียหายนะครับนะแล้วก็ 1585 1575 นะครับอันนี้คือแนวสิ้นสุด technical rebound เนาะ1585 มาจาก low ในอดีต 1575 เกิดจากการคำนวณของ PE -2 standard deviation 2 แนวนี้มารวมกันเป็นแนวรับที่บอกว่าสิ้นสุด technical rebound อย่าหลุดตรงนี้นะครับตอนนี้แนวต้านที่ด้านบนคือ 1630 1670 นะถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บนี่เลยครับ จบ Technical Rebound คุณเตรียมหาเลยครับ เพราะมันเป็นภาพขาลงอยู่แล้วนะครับนะถ้าจบ Technical Rebound มันก็จะไหลลงที่แนวรับที่เราให้เอาไว้ตั้งแต่ที่ 18 ธันวาเนาะตามวิธีการคิดบอกวิธีการสอนมาหมดแล้วนะครับ ลองย้อนดูเทปในอดีตดูสำหรับคนที่มาทีหลังนะครับนะเอาละทุกคนครับไปดูหุ้นกันบ้างครับสำหรับหุ้นฮอตและหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติครับประจำวันที่ 24 มกราคมนะครับก็จัดอันดับโดยสำนักข่าว efinancethai นะครับหุ้นฮอตได้แก่ INTUCH ครับเด้งรับเลือกตั้งครับราคายัง laggard นะครับ EPG ครับพุ่งแรงเก็งงบ Q3 ครับแต่ระวังอัตรากำไรต่ำกว่าคาดนะครับอันนี้เป็นสำนวนของสำนักข่าว efinancethai นะครับอยากอ่านข่าวเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์ efinancethai ค้นหาข่าวได้เลยครับส่วนหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวผิดปกติกันบ้างครับได้แก่นะครับ โรงไฟฟ้าราชบุรีครับนะก็วอลุ่มเข้าครับ 7.43 เท่านะครับบวกไป 2.36% นะเวลาดูงี้ครับวอลุ่มเทรดวันพฤหัสวันเดียวอยู่ที่ 7.35 ล้านหุ้นขณะที่วอลุ่ม เทรดเฉลี่ยในรอบ 5 วันที่ผ่านมาอยู่เพียงแค่ 9.8 แสนนะครับนะเท่าที่ 9.8 แสนหุ้นนะครับพูดง่ายคือวอลุ่มเทรดวันพฤหัสวันเดียวคิดเป็น 7.43 เท่าของวอลุ่มเฉลี่ยในรอบ 5 วันที่ผ่านมาครับก็บวกไป 2.36% ครับ TSE ครับวอลุ่มเข้าเหมือนกันครับ 5.44 เท่าบวกไป 10.18% ครับโอสถสภานะครับ OSP นะครับวอลุ่มเข้าครับ 5.37 เท่าบวกไป 5.37% แปลกนะเมื่อวานเนี่ย <coughs> ก็จะมีเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ compare เนี่ยกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่บวกเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยวันนี้ก็เท่ากันอีกนะมันเป็นเรื่องที่ประหลาดนะครับนะ2วันติดแล้วนะครับนะ BTS Warrant 4นะครับ volume เข้าเหมือนกันครับ 5.01 เท่าบวกไป 11.36% ครับ GUNKUL Energy นะครับนะก็ volume เข้าเหมือนกันครับ 4.91 เท่าบวกไป 1.31% ไปดูหุ้นที่มีการ request กันบ้างครับ ผ่านเล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคและผ่านตัว YouTube เล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคนะครับนะ ใครสนใจอยากได้หนังสือเล่มนี้นะครับนะเป็นเล่มที่ดีเล่มหนึ่งนะครับเขียนโดยเฟเดริกมาตินนะครับนะก็วิธีการหาหุ้นเติบโตนะครับเป็นตำราส่วนหนึ่งที่มันเคยขาดหายไปแหละนะครับมาเฟเดริกมาตินเขาก็เอามาประกอบให้มันเป็นเล่มที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับนะก็เขาเขียนว่ากลยุทธ์สร้างผลตอบแทน500เด้งที่หายสาบสูญไปกว่า50ปีนะครับนะก็ปรมาจารย์แห่ง VI นะครับนะก็เบนจามินเกรแฮมเนาะ เป็นหนังสือที่อ่านเพลินๆอีกหนึ่งเล่มนะครับนะอยากได้หนังสือเล่มนี้ไม่ยากเลยครับไลฟ์ที่คุณกำลังดูอยู่นี้นะครับนะที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยครับคุณเลื่อนลงมาด้านล่างครับมันมีโพสต์อยู่ใช่ไหมครับคุณไปโพสต์ถามหุ้น1ตัวนะครับแล้วคุณก็เลื่อนขึ้นมาตรงที่เป็น ตรงที่เป็นคอมเมนต์ของผมด้านบนสุดนะครับจะมีคอมเมนต์ผมอยู่กดเข้าไปในคอมเมนต์ผมนะครับมันจะมีลิงก์ให้คุณกรอกครับลิงก์นั้นนะคุณเข้าไปกรอกลิงก์นั้นก็เท่าว่าคุณร่วมสนุกเรียบร้อยแล้วคุณก็มารอลุ้นรับนะครับถ้าคุณมีหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วแล้วคุณได้รับซ้ำนะครับคุณสามารถบอกผมผมจะเปลี่ยนเล่มใหม่ให้คุณทันทีนะครับนะก็ถือว่าอยากให้ได้ความรู้ตรงนี้ไปนะครับนะก็ยินดีเสมอนะครับที่จะให้หนังสือนะครับวันนี้คนก็ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะกระหน่ำมากๆเลยนะครับนะก็ขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกเข้ามาก็เราแจกไปเล่มที่34แล้วไปดูครับใครจะเป็นผู้ได้รางวัลเนาะ อันนี้นะครับคือคนที่สอบถามเข้ามานะครับก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆอยู่นะครับนะเอาละเดี๋ยวเราไปแรนดอมกันเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับฟังก์ชัน F9 นะครับคนที่1ครับ JMT Network Services นะครับนะ YouTube ครับ3650ครับผมนะเดี๋ยวผมไปใส่เลย โทษทีครับใส่ผิด JMT ครับ3650เนาะ คนต่อไปครับ JAS ครับ Jasmine International ครับโพสจาก Facebook นะครับ2407ครับ คนต่อไป PTTGC ครับ Global Chemical นะครับโพสจาก Facebook เหมือนกันครับ4832ครับนะ คนต่อไปครับ PTTGC ครับแต่คนละคนกันครับอันเมื่อกี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ตัวเลขนี้นะครับ1 1035 PTTGC ครับคนที่2ครับลงท้ายด้วย1035ครับนะ คนต่อไปครับ CPN ครับนะเซ็นทรัลพัฒนาครับโพสจาก Facebook เหมือนกันครับ4141ครับ CPN เนาะ เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะแรนดอมไปที่ตำแหน่งที่เป็นตัวเลขอื่นก่อนนะครับคนที่ได้รางวัลนี้จะเป็นคนที่ได้คนที่2ครับนะคนที่2ที่เป็นคนได้รางวัลนี้ไปนะแรนดอมเจอใครคนที่2นะครับนะคนนั้นได้ไปเลยนะครับคนที่1ครับไม่ได้นะครับนะคนที่2ครับฟังก์ชัน F หมายเลข12นะครับฟังก์ชัน F9 อีกทีหนึ่งครับ6ครับ Jasmine International เป็นคนได้ไปครับผมนะ เอาล่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับเดี๋ยวผมไปเช็คดูนะครับว่าคุณได้ โพสจริงหรือเปล่านะครับอย่างที่คุณบอกคุณโพสใน Facebook กับโพสใน YouTube คุณได้โพสจริงหรือเปล่านะครับนะก็ถ้าโอเคไม่ได้ผิดกติกาอะไรยังไงนะครับนะเราไม่ได้ถามซ้ำทีนะครับมันในวันเดียวกันนะครับคุณก็ได้รับหนังสือนี้ไปนะครับขอแสดงความยินดีล่วงหน้าผมจะโทรไปหาคุณเองนะครับรอรับสายด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมนะอ่ะ ไป วางกลยุทธ์หุ้นเรียงตัวของหุ้นกลุ่มนี้กันได้แล้วครับทุกคนครับในการวางกลยุทธ์นะครับติดตามคอลัมน์นี้กันมานานนะครับ1ปี กว่าๆแล้วนะครับผมใช้หน้าจอนี้ในการวางกลยุทธ์ครับหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย price ครับ volume ครับผมจะไม่ใส่ indicator ใดๆทั้งสิ้นเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับเพราะว่า indicator นั้นสามารถชี้นำทิศทางได้ครับแล้วการชี้นำทิศทางนั้นก็มีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งผิดครับนักลงทุนที่เป็นสาย indicator ต้องเข้าใจและยอมรับในเงื่อนไขนั้นๆนะครับแต่ด้วยความที่เจตนารมณ์ของคอลัมน์นี้ไม่ต้องการชี้นำทิศทางดังนั้นแล้วเนี่ยนักลงทุนจะเห็นเพียงแค่ price ครับ volume ครับแนวรับอยู่ตรงไหนแนวต้านอยู่ตรงไหนจุด exit คิดยังไงแล้วก็ target price ครับวัดยังไงราคาปัจจุบันนี้มันน่าเล่นหรือมันไม่น่าเล่นครับและเมื่อนักลงทุนนะครับตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนมาแล้วนักลงทุนจะต้องยอมรับถึงผลการกระทำนั้นด้วยตนเองทั้งสิ้นครับเมื่อเข้าใจและยอมรับถึงเจตนารมณ์ของคอลัมน์นี้แล้วเราไปดูหุ้นตัวที่1กันได้เลยครับ INTUCH ครับผม INTUCH นะครับนะ โอ้เหมือนเส้นจะโอ้ INTUCH นี่สุดๆเลยนะครับนะก็ลงมาที่แนวรับตัวเลขที่เราให้ไว้พอดีเป๊ะ 100% เลยนะครับนะเหมือนจะเคยพูดแล้วด้วยแหละครับว่าแนวรับของเขาเนี่ย 100% ที่บริเวณ46 บาทสลึงนะครับนะงั้นใครที่ได้เห็นได้จำแนวนี้เอาไว้แล้วนะครับว่าวัดยังไงอะไรยังไงนะครับนะแล้วคุณรู้ริสหรือความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ INTUCH Holding ครับนะตัวนี้นะครับนะก็ตอนนี้ความเสี่ยงก็อยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับนะแต่เอาสั้นๆใกล้ๆนะครับใกล้ๆก็ตำแหน่งนี้ครับนะในมุมของ Elliott Wave เองนะครับตำแหน่ง50 บาทนะครับก็เป็นตำแหน่งที่ไม่ควรจะหลุดเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันมีการย้อนกลับลงมาเทส1วันแล้วก็ไม่ให้หลุด50 บาทนะตำแหน่งนี้ด้วยนั่นแหละก็คือ high ตรงนี้นะครับสังเกตไหมครับนะงั้นวันนี้มันลงมาปุ๊บมันดีขึ้นทันทีนะครับนะนักลงทุนก็ลองดูแล้วกันความเสี่ยงระยะสั้นอยู่ที่50 บาทรูปภาพหลักนะครับความเสี่ยงระยะของภาพกลางหรือภาพหลักอยู่ที่บริเวณ46 บาทสลึงครับอันนี้คือ INTUCH Holding ครับผมนะตัวต่อไปครับ EPG EPG ครับ Eastern Polymer Group นะเช่นเดียวกันครับนะรูปนี้ถ้าจำกันได้นะครับนะก็ให้เอาไว้นะครับเป็นโล3อันบุ้มๆนะครับนะก็ความเสี่ยงอยู่ที่บริเวณ6บาท40 ตังค์แค่นั้นเองนะครับนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับจำรูปได้ก็คือจบเลยนะครับนะเอาละราชบุรีนะครับนะ โรงไฟฟ้าราชบุรีครับเป็นยังไงกันบ้างครับนะตัวนี้ก็ เราให้ไว้ในโซนกรอบแนวต้านด้านบนเอาไว้นะครับนะที่ตรงบริเวณนี้เนาะ แล้วก็เบรกขึ้นไปได้อีกครับนะสังเกตดูนะครับนะเส้นคู่แดงตรงนี้เรามาแค่ต่างหากเนาะจริงๆมันจะเป็นคู่สมมาตรกันตรงนี้นะครับนะแต่มันมีการลอยตัวนิดหนึ่งนะครับอันนี้มันก็จะลอยตัวขึ้นด้วยนะครับเป็นคู่สมมาตรด้านบนเนาะ คราวนี้ เบรกขึ้นมา52บาท2สลึงนะครับนะตรงนี้ก็จะกลายเป็นโซนแนวรับเลยครับทุกคนนะ พอมันเบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับทุกคนก็เอาตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับนะนี่ อันนี้คือโซนแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ50บาท2สลึงถึง51บาท3สลึงครับนะ แล้วราชบุรีไม่ใช่ราชบุรีซิ่งนะจะบอกลิสซิ่งทั้งนั้นนะ โรงไฟฟ้าราชบุรีครับนะก็เห็น high ตรงนี้ไหม 54 บาทเนี่ยนะครับนะก็ถือว่ากลับขึ้นมายืนได้แล้วนะครับนะงั้นวันต่อไปถ้ามันมีย่อยังไงมันก็ไม่ควรจะกลับมาเทรดต่ำกว่า54หรอกนะครับงั้นตอบได้เลยความเสี่ยงระยะสั้นอยู่ที่54 บาทส่วนความเสี่ยงระยะภาพของกลางๆอยู่ที่บริเวณ52 บาท2สลึงถึง51 บาท3สลึงครับนะสำหรับโรงไฟฟ้าราชบุรีครับนะ TSE ครับ ไม่มีหรอ อ้าวไม่มีก็ทำเลยนะ ไทยโซล่าเอเนจีนะครับนะก็ volume 3วันนี้ก็ volume ค่อนข้างแปลกๆนะครับนะ peak พอสมควรนะเป็นหุ้นที่เป็นทรงขาลงมาตลอดเลยนะครับอันนี้ก็ตีไม่ยากครับนะ ไปหาจุดเริ่มต้นของการเป็นภาพขาลงแค่นั้นเองโอ้โห สุดจุดเริ่มต้นมันจะไกลเลยนะ อ่ะมีอยู่แค่ตรงนี้เนาะก็ มีมุมให้ตีอยู่ 2-3 มุมนะครับนะ 2-3 มุมนะครับนะ โอเคนะก็ ขอเลือกมุมที่น่าจะมีโอกาสถูกมากที่สุดไว้ก่อนนะครับนะคือมุมนี้นะครับนะ ไม่ถูกอยู่ดีนะ ไม่ถูกอยู่ดีนะครับนะ มุมอันที่2ยิ่งไม่น่าใช่ครับใหญ่นะมันไกลไปนะ งั้นเราเริ่ม จากตรงชุดที่ใกล้สุดแล้วกันนะครับนะชุดที่ใกล้สุดแล้วกันนะครับก็คือชุดนี้นะครับนะ โอเค เรามองตรงนี้ครับทุกคนนะ ตรงนี้ปึ้งปึ้งปึ้งเห็นไหมครับนะโซนนี้นะครับนะ โซนนี้นะครับที่มันย่ำๆนะครับนะแล้วหลุดพรวดลงไปนะครับนะ หลุดพรวดลงมาเสร็จปุ๊บนะครับนะตำแหน่ง 100% เนี่ยมันย่ำมาหลายทีมากแล้วหลุดพรวดลงมาแล้วก็มาย่ำอีกทีตำแหน่งแถวนี้เห็นไหมครับนะ ตำแหน่ง 161.8 เห็นไหมครับนะจะเป็นแนวรับที่มีนัยยะเนาะ แล้วก็หลุด 118 แล้วหลุด 200 ด้วยนะครับนะตอนหลุด 200 เนี่ย <coughs> ให้สังเกตดูให้ดีว่า มันก็ย่ำอยู่พักหนึ่งแล้วก็พรวดลงมาค่อนข้างแรงนะครับแน่นอนที่สุดครับ รูปนี้นะครับนะรูปนี้นะครับต้องระวังครับไทโซล่าหรือ TSE นะครับนะแนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ 1 บาทกลมๆเลยแหละนะแต่ทั้งนี้นั้นนะดูทำท่าทำทางว่าจะมีสัญญาณ technical rebound ขึ้นมา technical rebound จะเกิดขึ้นมาได้จะต้องทะลุ 2 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะนะครับนะถ้าไม่สามารถขึ้นเทรดเกิน 2 บาทนะครับยังเป็นแค่ การเด้ง pullback สั้นๆนะครับเพื่ออาจที่จะลงต่อนั่นเองนะครับงั้นก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งครับแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ 2 บาทสำหรับ TSE ครับนะ ถ้าไม่ผ่านก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะแต่หุ้นตัวเล็กๆนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามดูพวกกลุ่ม Big Cap น่าจะดีกว่านะครับนะ OSP ครับนะ โอสถสภาครับผมนะเป็นไงบ้างนะก็เหมือนจะฟื้นแล้วนะครับช่วงนี้หุ้น IPO เริ่มทยอยฟื้นทีละตัวนะครับนะทีละตัว2ตัวนะครับนะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแต่ว่าตอนนี้เห็นว่าหลายคนก็บอกหมดศรัทธา IPO ใช่ก็ทำกันซะทุเรศขนาดนั้นนะครับนะไม่ได้บอกว่าคนออกนะคนออกไม่ทุเรศนะแต่ว่าเข้าตลาดมาแล้วก็นะ ไม่ได้ทำราคากันให้ดีๆนะครับนะออกเข้ามาเหมือนเป็นตัวล่อเป้าอะนะครับ งั้นตอนนี้ก็ถึง 38% ครับ25 บาท2สลึงนะครับคือแนวต้านตรงนี้เนาะ high นี้ high นี้ high นี้สังเกตนะครับนะก็แน่นอนทุกคนก็จะมองดูว่าแนวต้านถัดไปก็ต้องอยู่ที่บริเวณ26 บาท2สลึงเนาะนี่คือแนวถัดไปอีกบาทหนึ่งแหละนะครับนะ ถ้าผ่าน26 บาท2สลึงขึ้นไปได้อันนี้จะเริ่มน่าสนใจแล้วครับเพราะภาพระยะสั้นเนี่ยฟอร์มตัวเป็นทรงขาขึ้นในทรงระยะสั้นนี้แล้วนะครับก็จะหา target ได้แล้วนะครับงั้น26 บาท2สลึงคือแนววัด ตำแหน่งอีกอันหนึ่งนะครับวัดใจอีกชุดหนึ่งว่าคุณจะสามารถผ่านขึ้นไปได้ไหมสำหรับ โอสถสภาครับ BTS ขออนุญาตดูเป็นตัวแม่นะครับนะจริงๆเป็นตัว warrant 4แต่ขออนุญาตดูเป็นตัวแม่แล้วกันเนาะ โอเคก็ถือเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวนะครับนะที่ ไม่ได้ทำให้นักลงทุนผิดหวังเลยนะครับนะขณะที่เซ็ตเนี่ยอาการย่ำแย่ย่ำแย่ลงไปนานนะครับตรงนี้ก็เป็นช่วง sideway เนาะก็สามารถดีกลับขึ้นมาได้แล้วก็ปิดขึ้นมาสูงกว่า10 บาทด้วยเรียกว่าเป็นการสูงสุดในรอบ เกือบ ปีกว่านะ58อ่ะ58นี่ปีเท่าไหร่6เฮ้ย58 59 60 61 3 ปีนะครับ3ปี <coughs> เป็นการ breakout ขึ้นมาในรอบ3ปีทีเดียวเลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ BTS นะเป็นอะไรที่ น่าจับตามอง มากๆนะครับนะสำหรับคนที่เรียน Elliott Wave กับผมเองก็น่าจะรู้นะครับว่า ผมได้พูดถึง BTS เอาไว้ยังไงบ้างนะครับนะงั้นคุณก็วันนี้คุณก็น่าจะพอได้เห็นภาพแล้วนะครับนะก็พูดมานะครับนะตั้งแต่ทุกคอร์สเลยมั้งที่สอน Elliott Wave นะครับนะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากในมุมของ Elliott Wave ของภาพใหญ่นะครับนะก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วนะครับนั้น สั้นๆเลยนะครับ9บาท90 9บาท90อย่ากลับมาปิดต่ำกว่าตรงนี้นะครับสำหรับ BTS นะครับ GUNKUL ครับ <coughs> GUNKUL เอนจิเนียริ่งนะครับนะก็ทรงไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ low ด้านล่าง high ด้านบนลงมากระทบด้านล่างก็ซื้อนะครับเพราะว่า risk reward คุ้มค่านี้ก็ตีนี้มาให้น่าจะนานมากๆแล้วเกิดคุณจำภาพตรงนี้ได้นะครับ2บาท72ถึง2บาท64คือแนวรับอะลงมาก็เป็นจังหวะของพวกคุณแล้วแหละนะครับแนวก็ดี ดีขึ้นด้านบนแน่นอนแนวต้านตอนนี้ก็อยู่ที่3บาท28ถึง3บาท34นะก็จะวิ่งในกรอบ sideway อย่างนี้ไปก่อนนะครับสำหรับGUNKULนะเบรกได้ค่อยว่ากันนะครับนะตอนนี้ไม่คุ้มค่าละใกล้โซนแนวต้านแล้วถ้าคุณจะซื้อคุณต้องซื้อใกล้แนวรับเท่านั้นนะครับเวลาหุ้นเป็น sideway ออกข้างแบบประมาณนี้เนาะเอาละGUNKULครับตัวต่อไป JMT Network Services ครับนี่ที่ Request ถามกันมานะครับนะใน Fanpage กันใน YouTube เล่นพื้นฐาน อ่านเทคนิคนะครับโอเค JMT Network Services เองก็ถึงแนวต้านด้านบนแล้วครับนะแนวรับด้านล่างเห็นไหมครับตรงนี้เนาะจะวงทำไมตั้งหลายทีเนี่ยก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเนาะ แนวต้านด้านบนเท่าไหร่อ่ะ12บาทถึง12บาท40ตังค์นะครับก็ตรงนี้ขึ้นมาชนแล้วนะครับนะตรงเข้าใกล้แนวรับถ้าคุณเห็นปุ๊บคุณจำความเสี่ยงได้อยู่ที่9บาท75นะครับก็เป็นโอกาสของคุณถ้าคุณจำไม่ได้คุณก็รอจังหวะเบรกรอบใหม่แล้วกันนะ12บาทถึง12บาท40ตังค์สำหรับ JMT Network Services ตัวต่อไปครับ JAS ครับ Jasmine International ครับ <coughs> ก็เป็นทรงที่ สวยงามนะครับสวยงามในมุมของที่ว่าลงมาถึง target จริงๆแล้วรูปนี้มันมีหางเยอะนะคุณอาจจะ adjust สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีหางอยู่แถวๆนี้นะครับนะตรงนี้เนาะ ก็น่าจะไม่พลาดไปกว่านี้เพราะว่ามันถึงปุ๊บมันเด้งแล้วมันไปต่อได้นะครับตรงนี้เนาะงั้นคุณดูแล้วกันทรงนี้ทำ higher high ขึ้นมาแล้วนะครับนะถือว่าดีในระยะสั้นตรงนี้นะครับ4บาท70นะครับนะ ความเสี่ยงระยะสั้นอยู่ที่4บาท70ครับความเสี่ยงที่ระยะกลางอยู่ที่บริเวณ3ที่โลเดิมครับโลเดิมที่อะไร4บาท34ครับนะงั้นสั้นๆอย่ากลับมาปิดต่ำกว่า4บาท70นะครับสำหรับ Jasmine International ก็ Risk Reward ก็ คุ้มค่าสำหรับคนเล่นสั้นเนาะGlobal Chemical ครับ PTGC เนาะ มี2ตัวทำตัวเดียวพอก็โอเคเลย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ลำบากสักนิดหนึ่งเพราะว่า ในบรรดาตระกูลปตทเนี่ยยังไม่เห็นมีใครทำโลใหม่เลยมี GC เนี่ยทำโลใหม่อยู่รายเดียวนะครับนะก็โลใหม่คือตรงนี้เนาะโลเดิมอะครับที่เคยทำเอาไว้นะครับนะก็ ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าเคลื่อนไหวได้แย่ในบรรดากลุ่มเดียวกันนะครับนะก็เรียกว่าลงมาเกือบไปถึง target price ด้านล่าง66บาท2 66 บาทสลึงเลยทีเดียวนะครับนะก็งั้นรูปเมื่อกี้ก็ cancel ไปคุณก็จับความเสี่ยงนี้ไว้เลยครับว่า GC ความเสี่ยงอยู่ที่บริเวณ66บาทสลึงนะครับนะหรือ66บาทกลมๆก็ได้นะครับนะตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าเข้าใกล้มากๆก็แหละนะ 261.8 เป็นแนวรับที่คาดหวังว่าจะจบรอบขาลงได้นะครับสำหรับหุ้นที่มีคุณภาพดีๆการลงมาถึง 261.8 เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นก็คาดหวังว่าจบขาลงได้นั่นแหละนะครับ GC ครับผมนะ เซ็นทรัลพัฒนาครับ CPN นะครับนะ โอเคครับเซ็นทรัลพัฒนานะครับตัว low เดิมที่ให้ไว้เส้นแดงนะครับ72 บาทกลมๆก็ยังไม่ได้ไปไหนตรงนั้นนะครับเคยลงมาทดสอบปั้งแล้วใกล้ทีหนึ่งนะครับนั้นก็เป็นโอกาสนะครับจังหวะนี้ก็เป็น sideway ในกรอบที่บีบนะครับแคบแต่คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนะครับนะไม่ต้องสนใจอะไรมันมากนะครับนะ อย่างเงี้ยครับอย่าไปสนใจมันมากนะครับนะมันก็ sideway ครับแคบไปเรื่อยนะครับนะ แค่บอกเฉยๆนะครับนะถ้าเป็นภาพสั้นๆอ่ะภาพสั้นๆอ่ะนะครับมาประมาณ ถึงภาพระยะกลางให้ซ้ำภาพไม่ถึง1ปีอ่ะ ภาพไม่ถึง1ปีภาพไม่ถึง1ปีคุณพยายามอย่าไปตีกรอบเฉียงๆให้กับมันนะครับมันโอกาสจะ false signal ค่อนข้างง่ายนะครับนะตีเป็นแนวนอนดีสุดแต่ถ้าเกิดภาพใหญ่ปี up 1ปี up เนี่ยโอเคคุณตีได้นะครับนะ1ปีก็ต้องถือว่าเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับนะตามแนวคิดของทฤษฎีของดาวนะครับนะเอาล่ะทุกคนนะครับนะก็ เราไปสรุปกันสักนิดหนึ่งครับก่อนที่จะจบ session ของวันนี้ครับนะ setindex อย่าลืมนะครับภาพเป็นภาพขาลงตอนนี้อยู่ในช่วงของ Technical Rebound ในภาพขาลงนะครับ Technical Rebound จะจบสิ้นสุดที่บริเวณ 1575 นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับก็จะมี 1,600 นี่แหละเป็นแนววัด sentiment ที่ห้ามหลุดแหละถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บหลายๆ time frame เนี่ยอาการจะเริ่มล่อแร่แล้วแต่มันจะอาจจะลงมาทดสอบ 1575 อีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนครับโดยธรรมชาติภาพขาลงมุมของความเป็นภาพขาลงจะต้องสูงกว่าเป็นภาพขาขึ้นงั้นการที่ลงมาทดสอบแนวสิ้นสุด Technical Rebound หลายๆทีนะครับจะต้องหลุดสักทีหนึ่งแล้วครับนะซึ่งมันเคยทดสอบไปแล้วนะครับนะก็ ถ้าคุณเห็นหลุด 1,600 นะก็อาจจะเป็นจังหวะที่ sentiment เสียหายก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะจะ hedging อะไรก็ว่าไปแต่เกณฑ์ขายของเราไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ 1,600 นะครับเกณฑ์ขายจะอยู่ที่วันต่อวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นวันไหนนะครับต้องติดตามทุกวันแล้วพบกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ